บทสาธยายธรรม เรื่องทุพพันนิยสูตร เมื่อยักษ์ผู้มีผิวพรรณทราม ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความโกรธ และท้าวสักกะทรงเอาชนะด้วยความอ่อนน้อม ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตานิกาย สคาถวรรค สักกะสังยุต สักกะปัญจกะ เจริญพรสาธุชน ผู้มีขันติธรรมเป็นเครื่องเอาชนะความโกรธทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวการเผชิญหน้าระหว่างความอ่อนน้อมถ่อมตน กับความโกรธเกรี้ยว ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของขันติธรรม ที่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้อย่างน่าทึ่ง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุพพันนิยสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อนคำว่า ทุพพันนิยะ แปลว่าผู้มีผิวพรรณทราม เมื่อรวมกันแล้ว ทุพพันนิยสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยยักษ์ผู้มีผิวพรรณทราม หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงคุณธรรมอันเป็นเลิศของท้าวสักกะเทวราช โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขันติธรรม และความไม่โกรธ โดยทรงแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ไม่อาจจะนำไปได้ง่ายด้วยอำนาจแห่งความโกรธ ไม่ทรงโกรธอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อทรงโกรธก็ไม่ตรัสคำหยาบ และไม่พรรณนาถึงคุณของตนเอง แต่จะทรงข่มพระองค์เองไว้ด้วยการเล็งเห็นถึงประโยชน์ของตนเอง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงเล่าเรื่องในอดีตกาลให้เหล่าภิกษุฟังว่า ในสมัยหนึ่ง ได้มียักษ์ตนหนึ่ง มีผิวพรรณทรามและรูปร่างน่าเกลียด ได้ขึ้นไปนั่งบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราช เมื่อเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ได้เห็นดังนั้น ก็ได้พากันติเตียนและดูแคลนว่า น่าอัศจรรย์หนอ ยักษ์ผู้มีผิวพรรณทรามและรูปร่างน่าเกลียดตนนี้ ช่างกล้าหาญมานั่งบนอาสน์ของท้าวสักกะ แต่ยิ่งเหล่าเทวดาด่าบริภาษมากเท่าใด ยักษ์ตนนั้นก็กลับยิ่งมีรูปงามขึ้น น่าดูยิ่งขึ้น และน่าเลื่อมใสยิ่งขึ้นเป็นลำดับ เมื่อเหล่าเทวดาได้เห็นเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้น จึงได้พากันไปเฝ้าท้าวสักกะ แล้วได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ และได้แสดงความเห็นว่า ข้าแต่มหาราช ยักษ์ตนนั้นคงจะเป็นโกธภัคยักษ์ คือยักษ์ที่บริโภคความโกรธเป็นอาหารเป็นแน่แท้ พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าเบื้องหลังว่า ยักษ์ตนนี้แท้จริงก็คือรูปาวจรพรหมองค์หนึ่ง ที่ได้ลงมาเพื่อจะทดสอบขันติธรรมของท้าวสักกะ เมื่อทรงทราบว่า ยักษ์ตนนั้นถูกหล่อเลี้ยงด้วยความโกรธ ท้าวสักกะเทวราชจึงได้เสด็จไปที่ยักษ์นั้นนั่งอยู่ แล้วได้ทรงกระทำผ้าอุตตราสงค์เฉวียงพระอังสา คุกเข่าเบื้องน่องเบื้องขวาลงบนพื้นดิน ประนมมือแล้วได้ประกาศพระนามของพระองค์เองถึง3 ครั้ง ดูกระสหาย เราคือท้าวสักกะเทวราช ดูกระสหาย เราคือท้าวสักกะเทวราช ยิ่งท้าวสักกะทรงแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเท่าใด ยักษ์ตนนั้นก็กลับยิ่งมีผิวพรรณทราม และมีรูปร่างน่าเกลียดยิ่งขึ้นเป็นลำดับ และในที่สุดก็ได้อันตรธานหายไปณที่นั้นเอง หลังจากที่ยักษ์ตนนั้นหายไปแล้ว ท้าวสักกะจึงได้เสด็จขึ้นประทับบนอาสน์ของพระองค์ แล้วได้ตรัสคาถาเพื่อสอนเหล่าเทวดาว่า เราหาใช่ผู้มีจิตถูกประทุษร้ายได้ง่าย และไม่ใช่ผู้ที่ใครๆจะนำไปได้ง่ายด้วยความโกรธ เราไม่โกรธอยู่เป็นเวลานาน ความโกรธย่อมไม่ตั้งอยู่ในเรา เมื่อเราโกรธ เราย่อมไม่กล่าวคำหยาบ และย่อมไม่พรรณนาถึงคุณของตนเอง แต่เราจะข่มตนเองไว้ด้วยการเล็งเห็นถึงประโยชน์ของตนเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีขันติธรรม และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ขอให้เราจงอย่าได้พ่ายแพ้ต่อความโกรธ แต่จงเอาชนะมันด้วยความอดทนอดกลั้น และความอ่อนน้อม และจงระลึกไว้เสมอว่า การตอบโต้ความรุนแรงด้วยความอ่อนน้อมนั้น คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้